รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
ช่วงนี้เราก็มีอีกหนึ่งวัดที่อยากจะมาแนะนำแล้วก็ชวนท่านผู้ชมไปเที่ยวไปทำบุญกันนะครับวัดที่รายการจะมาแนะนำในวันนี้นั่นก็คือวัดสะตือพุทธไสยญาติที่ตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเมื่อพูดถึงวัดแห่งนี้แล้วโดยเฉพาะท่านที่มีความเคารพเลื่อมใสและก็ศรัทธาในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุฒาจารย์ โตพรหมรังสีต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างแน่นอนจากประวัติและก็ความสำคัญของวัดทำให้ปัจจุบันในแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวมาทำบุญที่วัดแห่งนี้กันอย่างเนืองแน่นและเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวปัจจุบันทางวัดจึงได้จัดซื้อที่ดินสร้างเป็นที่จอดรถหน้าทางเข้าวัดและจัดบริการรถวิ่งรับส่งอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวด้วยฉะนั้นท่านใดที่จะเดินทางมาเที่ยวมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ก็ไม่ต้องกังวลกับปัญหาการจอดรถและการเดินทางเข้ามายังวัดนะครับบอกได้คำเดียวว่าสะดวกสบายจริงๆครับอีกสิ่งหนึ่งที่ได้รับการกล่าวขานเป็นอย่างมากนั่นก็คือการที่ทางวัดได้ทำการพัฒนาเสนาสนะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสะอาดสวยงามสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะการสร้างห้องน้ำห้องสุขานะครับที่มีความสะอาดสะอ้านสวยงามเรียกได้ว่าถือเป็นจุดเด่นของทางวัดเลยก็ว่าได้ที่ใครมาเที่ยวแล้วก็มักจะพูดถึงกล่าวถึงและก็ชื่นชมกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
วัดสะตือของเรานั้น เป็นสถานที่ เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี ได้มาเกิด ที่ริมแม่น้ำป่าสักตรงหน้าวัดสะตือของเรา และเมื่อท่าน เรียกว่าเจริญวัยจนเป็นที่รู้จักของคนทั้งหลาย ท่านก็มาสร้างพระนอนองค์ใหญ่เข้าไว้ เรียกว่าปางพุทธไสยญาตินั้น จึงมีความสำคัญที่คนทั้งหลายให้ความเคารพความนับถือและตามรอยถิ่นกำเนิดเจ้าพระคุณสมเด็จโตมาที่วัดสะตือกันอยู่เป็นประจำทุกวัน ในการที่ ญาติโยมทั้งหลายได้นำสิ่งของโดยเฉพาะ หัวหมูไข่ต้มขนมจีนน้ำยา ผลไม้หรือว่าพวงมาลัย และที่ขาดไม่ได้ก็คือแตรวงกองยาว ซึ่งญาติโยมมีความทุกข์ร้อนมีความกังวลใจอะไรที่ไม่สะดวกใจไม่สบายใจ ก็มาขอพรหลวงพ่อให้หลวงพ่อช่วย นะ ก็คงจะสำเร็จเพราะว่าญาติโยมได้นำสิ่งของเหล่านั้นมาถวายหลวงพ่อเป็นจำนวนมากๆทุกวัน โดยเฉพาะวัดสะตือนั้นจะไม่เคยหยุดในเรื่องของเสียงแตรวง แตรวงนั้นจะมีทุกวัน เพราะว่าโยมจะมากันทุกวัน โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเป็นจำนวนมากวันอาทิตย์นั้นก็มีเป็นหมื่นๆคน ตอนนี้ทางวัดสะตือก็ ต้องเจริญพรเชิญชวนญาติโยม โดยเฉพาะ ใกล้ๆที่จะถึงวันสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะวันที่สิบสองสิงหาคมนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ นะก็จะมีวันหยุดหลายวัน ญาติโยมก็จะพาลูกหลานมาก็ดี บางทีลูกหลานพาพ่อแม่มาก็ดี มาไหว้มาขอพรพ่อโตซึ่งวันนั้นทางวัดสะตือก็จัดกิจกรรม และก็มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน ในเขตอำเภอท่าเรือทั้งหมด นะในระดับประถมในระดับมัธยมในระดับอุดมศึกษา เรียกว่าเป็นการช่วยส่งเสริม บรรดาลูกหลานเยาวชนทั้งหลายที่เรียนดีและยังขาดแคลนทุนทรัพย์ ทางวัดสะตือก็จะจัดกิจกรรมในวันนั้นก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมได้มาร่วมกันได้ คนที่ยังไม่เคยมาก็อยากจะเชิญชวนให้ญาติโยมมา วัดสะตือสักครั้งหนึ่ง เมื่อโยมมากราบหลวงพ่อพระนอนองค์ใหญ่แล้วยังได้กราบพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชทรงประทานมาให้อำเภอท่าเรือมาประดิษฐานไว้ที่วัดสะตือ
ถึงแม้ปัจจุบันวัดสะตือแห่งนี้จะได้รับการพัฒนาในหลายๆด้าน แต่เนื่องด้วยสถานที่ตั้งของวัดอยู่ติดกับแม่น้ำที่ผ่านมาวัดมักจะประสบกับปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำทำให้ปัจจุบันทางวัดได้มีโครงการก่อสร้างกำแพงวัดขึ้นนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้มาร่วมทำบุญทำกุศลกันฉะนั้นท่านใดที่ว่างก็หาโอกาสเดินทางมาเที่ยวมาทำบุญกันได้ เพราะนอกจากจะได้มาทำบุญกับโครงการที่ว่ามานี้ ยังมีอีกหลายๆกิจกรรมที่เป็นบุญเป็นมงคลมากมายให้เราได้ร่วมกันทำนะครับ ที่สำคัญมาแล้วเรายังได้มีโอกาสมาเดินเลือกชมเลือกซื้อสินค้าคุณภาพที่ชาวบ้านได้นำมาจำหน่าย โดยเฉพาะสินค้าประเภทพืชผักผลไม้อาหารการกินที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ให้เราได้เลือกซื้อกันอย่างจุใจในราคาถูกราคาย่อมเยานะครับ และนี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่รายการนำมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมในช่วงนี้นะครับ
ชีวิตวันคืนล่วงไปความตายใกล้เข้ามา ให้รู้จักอะไรควรทำอะไรควรละวาง ควรทำจิตของตัวเองให้สบาย ให้มันสงบ ระงับอย่าให้มันทุกข์ นี่คือคนผู้ฉลาดที่เกิดมาในโลกนี้ โอวาทของหลวงปู่ชา
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า รัตมณีกังวันไกลพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ